สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ช่างขวัญไปอาบน้ำแล้วก็เลยขมวดผมนะคะเนี่ยทุกคนขมวดผม ขมวดผมเนาะแล้วทีเนี้ยพอเราอาบน้ำเสร็จนะคะ ผมมันก็จะ อ่ามันก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ ก็แน่นอนนะคะ เป็นคนผมฟูตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ตอนเด็กๆนี่คือปล่อยผมไม่ได้เลยเนาะแต่ว่าขวัญเองอ่ะขวัญก็มาใช้ตัวนี้นะคะ ทุกคนตัวเนี้ยมันเป็นเซรั่มขวดสีม่วง ขวัญจะใส่บำรุงแบบนี้ วันละประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดนะคะเนี่ยขวัญจะใส่บำรุงบำรุงตรงที่ผมเราแห้งนะคะ สมมติว่าเราผมแห้งตั้งแต่ตรงกลางตรงนี้ลงมานะคะขวัญก็จะใส่แต่ตรงกลางตรงนี้ลงมา แล้วก็ค่อยๆลูบลูบแบบนี้ สาวๆที่ผมมันอ่ะเราก็เว้นเว้นช่วงโคนนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่อ่าเป็นคนผมปกติที่ไม่เหนียวเร็วเนาะผมไม่มันไวแบบเนี้ยเราก็สามารถอ่าที่เหลือเนี่ยที่เหลือฝ่ามือของเราเนี่ยเราก็สามารถลูบๆแบบนี้ได้นะคะ สามารถลูบๆแบบนี้ได้เลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็หวีผมปกตินะคะ หวีเบาๆนะคะ ทุกคน หวีเบาๆแบบนี้นะคะเนี่ยเราก็หวีเบาๆ แล้วก็เดี๋ยวขวัญก็จะมาเซ็ตผมด้วยตัวเองด้วยตัวหนีบนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะใช้ตัวหนีบแบบไหนที่มันถนอมผมเนาะขวัญบอกเลยว่าช่างผมส่วนใหญ่จะนิยมใช้ยี่ห้อนี้เลยทุกคนอ่า ซุปเปอร์วีนะคะ ช่างผมส่วนใหญ่หลายๆร้านเลยจะใช้ยี่ห้อนี้ใช้แบรนด์นี้พูดได้ไหมเนี่ยอุ้ยไม่รู้พูดได้หรือเปล่านะทุกคน <laughs> แต่ว่าพูดไปแล้วนะคะ อืม ขวัญยังไม่ค่อยรู้กฎของช่อง YouTube เลยอะทุกคนอ่าแต่ก็ก็นับกำลังเริ่มต้นใหม่เนาะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แบบว่าอ่าผู้ติดตามหนึ่งร้อยกว่าท่านแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขวัญก็จะมาเซ็ตผมด้วยตัวเองนิดนึงนะคะ เพราะว่าแน่นอนเนาะถ้าเราเป็นคนผมฟูถึงถึงฟูมากๆเนี่ยฟูแบบว่าปล่อยไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยหนึ่งเราก็ต้องมีตัวครีมบำรุงนะคะ ทั้งหมักทรีทเมนต์เคราติน แล้วก็บำรุงหลังการสระผมนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเซ็ตผมเนี่ยเราก็ต้องมีเนี่ยตัวที่ป้องกันความร้อนนะคะ เพื่อไม่ให้ผมของเราเนี่ยมันแตกปลายเนาะอย่างของขวัญเนี่ยขวัญเป็นคนเซ็ตผมบ่อยมาก แต่ว่าปลายผมอ่ะมันจะไม่มีแตกแบบสองแฉกแบบนี้นะทุกคนอ่าเพราะว่าขวัญใช้ตัวเนี้ยบำรุงก่อนหนีบแล้วก็หลังหนีบนะคะ ทุกครั้งเลยทุกครั้งเลยก่อนที่ขวัญจะทำผมนะเนี่ยแล้วมันก็จะช่วยให้ผมของเราเนี่ย มันหนีบลงง่ายนะคะเนี่ยแล้วก็เห็นไหมขวัญก็หนีบตอนที่มันเปียกๆเพราะว่าผมมันยังเปียกจากการที่เราเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ ทุกคน อ่า เนี่ย แล้วเราก็สามารถหนีบหนีบย้ำได้เลยนะคะ สามารถหนีบย้ำได้ จะหนีบตรงก็ได้นะคะหนีบตรงก็ได้หรือว่าหนีบวอลลุ่มก็ได้ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ อย่างช่างอย่างช่างขวัญเองเนี่ยส่วนตัวช่างขวัญเนี่ยบางวันขวัญก็ชอบหนีบงุ้มนะคะบางวันก็หนีบงุ้มเข้าบางวันก็ม้วนออกแบบนี้เนาะก็เลยทำผมบ่อยมากนะคะ แล้วก็เนี่ยที่เห็นปล่อยผมงอกเนี่ยก็คือ แพ้เคมีนะคะขวัญแพ้เคมีมาหลายปีแล้วเนาะขวัญก็เลยงดการทำเคมีมาน่าจะสิบสิบปีได้แล้วทุกคนอ่าก็คือปล่อยมันอันนี้มันเป็นของเดิมตัดจน เดี๋ยวรอผมยาวแล้วขวัญก็จะตัดพวกนี้ทิ้งนะคะอ่า ให้มันเป็นสีผมธรรมชาติไปเลยนะคะ ปล่อยผมงอกธรรมชาติไปเลยนะทุกคน <laughs> ไหนๆก็ อายุเยอะแล้วนะตอนนี้ก็อายุแก่แล้วอะทุกคนขวัญเองก็แก่แล้วนะคะ หัวงอกหมดแล้วนี่ผมงอกหมดแล้วนะคะ <laughs> แต่ว่าถ้าเราไม่แพ้เคมีก็สามารถย้อมได้นะทุกคนย้อมได้จริงๆมันมีเป็นเป็นแบบสมุนไพรด้วยแหละแต่ว่าขวัญก็อยากปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเลยนะคะอ่าขวัญก็เหมือนกับว่าในอดีตอะเราเป็นช่างผมเนาะเราก็ทำเคมีมาเยอะพูดง่ายสารเคมีตกค้างในร่างกายเยอะแล้วแบบนี้ค่ะขวัญก็เลยเออปล่อยมันเลยปล่อยตามธรรมชาติไปเลยอ่าให้มันงอกตามธรรมชาติไปเลยแบบนี้ค่ะถามว่าซีเรียสไหมขวัญไม่ซีเรียสนะก็คือผมงอกเนี่ยก็คือปล่อยปล่อยปล่อยไปเลยนะคะ <laughs> ปล่อยให้มันงอกไปเลยแต่ถ้าเพื่อนๆที่ไม่แพ้สารเคมีก็แน่นอนเนาะการปิดผมงอกมันก็ทำให้เราดู ดูดีขึ้นนั่นแหละถ้าพูดตามตรงมันก็ทำให้เราดูดีขึ้นนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่เราทำสารเคมีแน่นอนสารเคมีมันก็จะซึมซึม ผ่านผ่านผมของเราเนี่ยไปถึงหนังศีรษะของเราเนี่ยแน่นอนนะคะไม่มากก็น้อยยังไงมันก็มันก็มีส่วนในการเข้าร่างกายของเราเนี่ยแน่นอนนะคะทุกๆครั้งที่เราทำเคมีนะไม่ว่าจะเป็นการยืดการดัดการทำสีนะคะยังไงมันก็ต้องมีเล็ดลอดเข้าไปถึงร่างกายของเรานะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรไม่ควรทำบ่อยจนเกินไปเนาะอืม สองเดือนครั้งบางคนนะที่ทำปิดผมงอกนะคะเพราะว่าอย่างบางคนทำบ่อยมากเลยยิ่งบางคนผมยาวเร็วเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าสามอาทิตย์ สามอาทิตย์ทำครั้งนึงเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าบ่อยเหมือนกันนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมหาตัวสมุนไพรนะคะมามาบำรุงร่างกายหรือว่ามาล้างสารพิษนะคะ เท่าที่รู้ก็น่าจะเป็นพวกรางจืดอะไรแบบนี้เนาะทุกคน โอเคอันนี้ขวัญเซ็ตผมไปด้วยแล้วก็แวะมาทักทายแล้วก็แวะมาขอบคุณนะคะแวะมาขอบคุณที่ผู้ติดตามนะคะดีใจมากๆเลยนะเป็นเป็นช่องที่ขวัญทำใหม่แล้วก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น ในทุกๆวันเนี่ยขวัญเองขวัญรู้สึกมีกำลังใจในการทำช่อง YouTube ขึ้นมากๆเลยนะคะสู้ๆนะคะถ้าเราไม่เริ่มนับหนึ่งใหม่ก็ ถ้าเราไม่เริ่มนับหนึ่งก็ไม่ถึงร้อยสักทีนะคะเพราะฉะนั้น ขวัญเองก็เป็นคนหนึ่งที่เพิ่งเพิ่งทำช่อง YouTube นะคะ จริงๆคุณครูของขวัญเคยบอกให้ขวัญทำช่อง YouTube ตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วแล้วนะคะ <laughs> แต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่ไม่ได้ทำนะคะยังเสียดายอยู่เลยนะแต่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการที่เราจะเริ่มต้นนะคะเนี่ยทุกคนดูมันจะทำให้เราหนีบผมได้ง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ทำให้ผมของเรานุ่มแล้วก็มีน้ำหนักนะคะเนี่ยเราแค่แค่นี้เราก็สามารถปล่อยไปนั่นไปนี่ได้ละก็คือผมก็จะไม่ฟูไม่ฟูจนเกินไปนะคะตรงไหนที่เราอยากย้ำเราก็ย้ำได้แบบนี้เนาะ ตัวหนีบนะคะ สาวๆที่ผมฟูผมเบาอ่ะควรจะมีติดไว้นะคะ ติดไว้ในบ้านนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรา บางทีเราอาจจะไม่ไม่ว่างไปทำผมกับร้านอย่างเงี้ย เราก็สามารถแบบเซ็ตผมได้ด้วยตัวเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากนะคะ ซึ่งถ้าเรามีตัวป้องกันความร้อนนะคะ นั่นก็คือเซรั่มที่ขวัญใช้เนี่ย คือมันช่วยป้องกันความร้อนจากไดร์จากหนีบนะคะ แล้วก็จากแสงอาทิตย์จากแสงแดดแบบนี้ทุกคนเนาะ นี่นะคะ หนีบได้เลยเนี่ย อ่าขวัญก็หนีบแค่ประมาณนี้นะคะเนี่ย ขวัญใช้ความร้อนอยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะคะทุกคนเนี่ยแล้วขวัญก็จะเสร็จแล้วขวัญก็จะใส่ตัวนี้อีกหนึ่งหยดแบบนี้อ่า มาลูบๆที่มือของเราก่อนแล้วก็ตรงไหนที่มันโดนความร้อนเยอะๆก็คือจะเป็นแถวนี้ถึงปลายใช่ไหมคะอ่าทุกคนใช่ไหมเนี่ยขวัญก็จะลูบๆแบบนี้นะคะสองข้างลูบๆแบบนี้เนี่ย ก็คือหลังจากที่มันโดนความร้อนเนาะเนี่ยเราก็ทำแบบนี้นะคะ นี้ อ่าที่เหลือที่เหลือที่ติดฝ่ามือแล้วก็ลูบๆตรงรูปผมที่มันชี้ๆแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าใครที่ผมเหนียวเร็วเขาเรียกว่าผมมันไวเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ไม่ต้องไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเราก็มามาบำรุงแค่ตรงปลายผมแบบนี้ก็พอนะ อ่าเสร็จแล้วเราก็หวีนิดนึงอ่าหวีนิดนึงแบบนี้ค่ะทุกคน แค่นี้เราก็ได้ผมที่มีน้ำหนักอ่ามีน้ำหนักมากขึ้นแล้วปล่อยผมได้สบายๆแล้วแบบนี้เนาะ โอเค คลิปนี้ช่างขวัญก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนฝากกดติดตามขวัญด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ